สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะลองเราจะลอง เอาปลาที่ปลาตะเพียนนะครับที่ ที่จับในบ่อนี่แหละเข้ามาขุนนะครับเพื่อจะไปขายนะครับ ที่แรกว่าจะขุนสัก สองเดือนนะครับ ที่ไหนได้ยังไม่ถึงเดือนเลยครับเพราะว่าช่วงนี้เปิดเทอมครับ เปิดเทอมไม่มีเงินให้ หัวหน้าครอบครัวไปโรงเรียนครับ ก็เลยต้อง เอาปลาตะเพียนนะครับลองลองเอาไปขึ้นขายดูนะครับมันจะได้กี่โลนะครับ ไม่รู้มันมีกี่ตัว ก็ที่จับใส่ก็ประมาณ ร้อยกว่าตัวนี่แหละประมาณร้อยยี่สิบสามสิบตัวนี่แหละแต่มันตายไปก็มีนะครับเพราะว่า มันไม่รู้มันตกใจนะครับ วันนี้ก็จะลองเอาขึ้นไปขายดูครับท่านผู้ชม มันจะได้กี่ตัวมันจะมีกี่ตัวนะครับ ครับนี่คือปลาตะเพียนนะครับท่านผู้ชม ปลาตะเพียนที่จับในบ่อนี่แหละเอามาปล่อยสามร้อยตัวนะครับปล่อยได้สามสี่ปีแล้วนะครับมันก็ขยายพันธุ์ของมันเองนะครับ ออกลูกเองตามธรรมชาตินะครับ ทีแรกก็จะขุนสัก จะขุนสองเดือนนะครับ ขุนได้ประมาณสองอาทิตย์นี่แหละนะครับ <laughs> ทีแรกก็จะขุนสองเดือน สุดท้ายได้สองอาทิตย์ จับไปขายก่อนครับ พอได้ค่าอาหารกบด้วยอาหารปลาด้วยนะครับ ให้ ลูกไปโรงเรียนด้วยครับ ไม่ใช่ปัญหาโควิดหรอกครับปัญหาไม่มีเงินนี่แหละ กำลังจะอ้วน แต่ก็ต้องขายก่อนครับ ฉุกเฉินฉุกเฉิน โอ้โห โอ้ ปลาหมอก็มีนะครับหมอ หมอชุมพรเอาเอาเอาตะไคร้หลุดเจ็ดบาท ดูน้ำ ครับท่านผู้ชม ยังไม่อ้วนเท่าไหร่นะครับแต่งานเข้าก่อนนะครับ วันที่แรกว่าจะขุนตั้งสองเดือนนะครับ เพิ่งได้แค่สองอาทิตย์เองนะครับ งานมันเข้าก่อนนะครับ ไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องขายก่อนนะครับ พอขายได้ก็ขายนะครับช่วงนี้นะครับ มันไม่ใช่ภัยโควิดหรอกมันภัยไม่มีเงินนี่แหละนะครับ ปลาหมอก็มีนะครับหมอชุมพรนะครับ ต้องมันออกจากกระชังตั้งแต่ เลี้ยงเมื่อปีที่แล้วนะครับโดนพายุโพดุลนะครับพลิกกระชังนะครับ ออกไปครึ่งหนึ่งมั้ง เหลือขายได้ครึ่งหนึ่ง นะครับ นี่ก็คือปลาตะเพียนนะครับปล่อยสามร้อยตัวนะครับปล่อยมาได้สามสี่ปีแล้วมันก็ แพร่ขยายพันธุ์มันเองนะครับตามธรรมชาตินะครับก็กินทุกปีขายทุกปีนะครับ นี่ครับผลผลิตนะครับ ที่อยู่นอกกระชังนะครับ หมอ ตัวใหญ่ถ้ามันอ้วนในเต็มฝ่ามือเลยนะครับนี่ แต่มันยังไม่อ้วนนะครับ เอาไปเอาไปไว้กินเองครับปลาหมอ นะครับปลาหมอเนี่ยไปไว้กินเองครับ หลายตัวอยู่เป็นค่าเป็นอาหารได้หลายคาบอยู่นะครับ ครับท่านผู้ชม จะรีบเอาไปขายครับช่วงนี้ครับ เพราะว่าก็มีออเดอร์เข้ามาแล้วนะครับ